สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องเบ้อสุขุสุคน มื้อนี้ว่าดาวเพิ่นก็มาปลูกหัวผักบัว ปลูกหอมหอมแดงเนาะไว้เก็บใส่ ป่นใส่ลาบใส่ก้อย คันมันสิบ่เปื่อยเนาะปลูกยามฝนก็ เสี่ยงกับการเปื่อย
สบายดีพี่น้อง
เสี่ยงกับการที่มันสิเปื่อย
ปลูกลองเบิ่ง
ปลูกลองเบิ่ง
เพราะว่าดินมันเย็นแล้วมันบ่ค่อยเป็นปานใด มันปลูกยาก
แม่น
มันเกิดก็พอได้ใช้ป่นใช้หยังหั้นล่ะ
ข้าวที่เราดำนำหลังนี่นะได้กันเนาะคือเก่าเนาะ หากับไข่แน่อยู่
มันอากาศมันอ่อน ในหลุมคือสีเขียวนี่
ปลูกหอมแดง
ได้พวกบัวแบงเนาะ ตามตลาดนั่นเด้ที่เขา ขายเป็นต้นมันก็ตัดเอามาปลูก กินแต่ใบมัน
แม่น
ยามนี้เขาปลูกพวกบัวแบง
บ้านนาโมงก็มีผู้เสียชีวิตสอง คนเลยพี่น้องเอ้ย ไล่มือกัน มือนี้กับ เมื่อวานนี่เนาะ เบิ่งข่าวจนดึกจนดื่นเฮาก็ได้ ได้ข่าวว่าหยุดยิงแล้วก็โอ้ย ดีใจแน่ เบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นยังปะทะกันอยู่ยังยิงกันอยู่ จน เข้าไปในเฟซจนเต็มหน้าเฟซ เบิ่งแต่ข่าวก็ลุง พี่น้องก็ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเลย <laughs> ดูแต่ข่าวเพิ่นว่า
ทหารไทยมันเสียชีวิตหลายคนเลย
แม่น บางคนนั่นเห็นในรูปนั่นเอาสิ้นขาดแม่ได้ผูกไว้ในหมวก <laughs> ทหาร ทหารบางคน ปกป้องชาติตายในหน้าที่ก็หลาย หลายคนเลยเด้ เบิ่งจากเบิ่งการที่เบิ่งข่าวเนาะ ทหารเรือ ทหารบก ปลูกลองเบิ่งคันมันติดมันงามก็สิเอามาปลูกอีกให้มันเต็มนาน ปลูกผักเออลืมเอาผักในผักหอมป้อมมาหว่านเนาะ
อืม บ่ค่อยอยากเป็น หอมปอม หว่านออกก็ไค
สิปลูกในบักถั่วอีกบ่อนนี้นะ เด้ บ่อนที่เบิ่งไว้ ปลูกบักถั่ว แล้วก็คู่นี้ก็ปลูกบักแตงสองอัน เจ้ามาอยู่ในบักแตงน่ะ
อืม ปลูกอยู่ไส
อ้าว
ปลูกนำหลัง บ่ออกบ่ พอได้ใช้ป่นกินแจ่ว
พอได้ใส่รับทอกรับเท่าเนาะ
มีแต่ซื้อกับซื้อก็บ่ไหวเดะ ผักมันก็แพงซ้ำช่วง
คันปลูกยามแล้งน่ะบ่ต้องแช่ก็ได้เอาเกิด
ยามแล้งมันสบายสบายปลูกได้โลด
ผักหอมนี่ผักหอมบัวนี่โอ้ยคั้นส้มกินจนบ่ไหวพู้นแหละ จนได้ถิ้มนำ
ตั้งแต่ปลูกมาก็ปีนี้แหล้วมันงามแรง
ผักบัวเนาะผักบัวผักหอมป้อม
บัวมันปลูกโลย จงไว้ปลูกยามแล้งนำ อันนี้ปลูกยามฝนลองเบิ่งพอได้กิน
ปลูกไป หญ้ามันแก้วเรา ลามๆอยู่
มันเกลือนั่นล่ะมันแก้วน่ะ
สิลองขุดลองเบิ่งอยู่
อยู่เลิกก็
หัวมันน่ะ
เออ
ลงไปแล้วก็ คือว่าดินมันล่มเนาะ
ปักลงไปอยู่กลางหลุมคะน้า
เสียงประกาศแต่เช้าๆ เราก็เสียประกันภัย สองบ่อน บ้านเดียวกัน ที่จะช่วยแหน่ว่าแต่จั่งใดสิไปเสีย
อืม ช่วยแหน่ละ ไปสองบ่อนเลย
ไปสองบ่อน
ไปบ่อนไปบ่อน
อืม เด็กน้อยก็ ลงไปเถียงหาพ่อแม่แม่เข้าบ้านหรือบ่
นี่ค่ะมีหนักไปจ้ะ
อืมนัดกับหมู่ว่าจะ
งูงอใส่ไม่เท้านี่เด้อ
เจ้านั้นบอกเขา
ไม่เท้า
หรือว่าเจ้าบอกเขา
เขาบ่ฮู้ซะว่าเขาลง
เจ้าเขาลงตอนใดบ่
มาอั่นว่ามาปล่อยงัว คือว่าคันเขาอยากไปเขาบ่สนหยังคือกัน ก็ลุบๆคือกันนะ
คนน้อยเฮาก็ มีเด็กน้อยพอใครแน่
นี่ก็ยามเขาโรงเรียนก็ บ่ค่อยได้เลี้ยงดอกงัว
แม่น แล้วก็ยามเกี่ยวข้าวก็ได้ อันนั้นแล้วเนาะ ได้ปล่อยแล้ว อืมดอกกระเจียวเฮาก็ติดอยู่เด้อ ติดอยู่ข้างหน้าขึ้นหลาย เบิ่งดอกกระเจียวกัน ต้นมะม่วงเฮาก็ สามต้น ปลูกไว้เพื่ออนาคตข้างหน้า พอได้มาเก็บพอได้มาเบิ่งมาแยงมัน โอ้ป๊าดยอดมันแก้ว หลายหลาย โอ้มีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะป้าลุง ทั่วที่ไปทั่วคัน ตอนแรกว่ามันตายดอกกระเจียวนี่ บ่ตายเด้อ บ่ตายง่าย เออให้นี่คล้ายๆอยู่แต่ว่าบอนเปื่อยกับมี แถวนี้ไข่แน่อยู่ น้ำเขียวแน่ ปลูกแถวคันนาในดอกกระเจียว ไปเบิดเลยมีเบิด ก็หญ้า เกิดขึ้นหลาย ป้าถูกคันเป็นคำ เครื่องจักรมาตัดนี่ไปให้งัว ดอกกระเจียว แล้วมันตายบ่ว่าคือบ่เป็น เอ้บ่มันเป็นก็บ่ฮอดคันนา น้องเขาจะเอาแล้วนั่นแดงๆจะเป็นเอาน้ำทางมาบ่ โอ้ยผีลามลงให้นามีแต่หย่อนใหญ่ๆไปลุงเอ้ย ส่วนหลายก็มีแต่เขามาเก็บเอาบ่ได้ค่อยมีคนมาเหยียบบันไดดอกบ่ลุงเอ้ย เพราะว่ามี มาเหยียบในช่วงอันที่เฮามาเก็บเอานี่แหละ
เหยียบหยัง
เหยียบยอดมันแก้วนี่
มันบ่ได้อึดเนาะ พู้ เป็นป่าอยู่มีแต่ป่ามันแก้วเข้ามา
อืมแค่นี้ก็พอแล้ว เก็บไปก็กินบ่เบิด เล็กน้อย ไปเก็บเบิ่งไปไปหาเบิ่งหมักแตงก่อน ต้นกล้วยต้นนี้สิมางามแท้นี่ เดี๋ยวใส่ใบมันแล้วนี่ แตงก็มีแต่เขาในเมือง ไปซื้อในพันธุ์มันมาใหม่ มาปลูกมาลงใหม่ ปลูกถั่วแตงไว้ เถื่อเป็นเถื่องามพอได้กินกับป่นกับแจว กับ นั่นกับนี่ ป่นกบน้อย เป่งออกตลอดน้ำก็ได้ป๊อด แห้งก็ใหญ่เนาะ ที่เพิ่นจงไว้นี่ ก็คือบ่ได้กินมันแห้งก็ใหญ่ผู้ หน่วยหนึ่งน่ะกำกับบ่หุมปะลุงเอ้ยผู้ ความมันใหญ่ ผู้สามหน่วยอึ้งลึงลึงอยู่ กองกันอยู่ผู้ แตง เบิ่งคือว่าหน่วยน้อย จริงหน่วยใหญ่เด้อ พอได้เก็บอีกอยู่นี่ เก็บกิน นี่ก็กินกับป่นได้ยังเหลือหมากหนึ่งไว้เก็บมื้อหน้าเถื่อมันใหญ่ขึ้นกว่าเก่า เปื่อยน้ำก็มี เนมลงไปกัน นี่แต่เขา เขียวเต็มทุ่งนา สาลีสะลอยเฮากะ ข้าวโพดเนาะ กำลังเป็นหมากเป็นฟัก เขาก็ติดเพี้ยตายน้ำท่านี้ก็ได้เกี่ยวได้ก็เกี่ยว กำลังเป็นหมาก ข้าวโพด เบิดแล้วมันแต่สิดึงเครือมันถิ่มให้งัวแล้วก็ ปลูกใหม่เนาะปะลุง ปลูกใหม่ปลูกใหม่ กลับเมื่อก่อนบัดนี้ อ่ะป่น กบป่นกบกินข้าวเช้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม <laughs> แถวนี้งามอยู่ แถวนี้มานี่ งามอยู่เขาก็ได้